ให้เสียงภาษาไทยโดยคนไทยเลยครับ ปิกาจู เมื่อคืนฉันได้ข่าวว่าพ่อนายตายแล้วอะฉันดีใจด้วยนะ นายรู้ไหมปิกาจูว่าความฝันของฉันนั้นคืออะไร ความฝันของฉันก็คือโคโยตี้ว้าว
ซาโตชิน้ำมันโตไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งเข้าวิปริตเลย มึงจะไปให้มันกัดหาพ่อมึงปิกาจูปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์
เฮ้ยไอเด็กเวรมึงทำเหี้ยกับหมากูไอ้สัส
เรื่องของกูกูโตแล้วไอ้แส
หมาของฉันก็แค่อยากเล่นด้วยแต่ว่าปิกาจูแกไม่รอดแน่
ทำไม
หมาของฉันมีเชื้อปัญญาอ่อนอยู่และมันได้กัดปิกาจูของแกไปแล้ว
เออ ไปกันเถอะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละปิกาจูนั้นติดเชื้อปัญญาอ่อนแล้ว
แต่คุณรักษามันได้แล้วกูจะหยิบมันทำเหี้ยเนี่ย
ไม่ได้ตอนนี้มีอยู่แค่ทางเดียวคือต้องฆ่ามันซะ
ไม่ได้เปิด
ฟังฉันนะซาโตชิเมื่อ Pokemon ติดเชื้อปัญญาอ่อนก็จะมีอาการน้ำลายฟูปากอาการคลุ้มคลั่งของตัวเองแดกเนื้อพวกเดียวกันอารมณ์ทางเพศสูงชอบปาขี้ของตัวเองเล่นแล้วก็ขี้เลี้ยวล่าไม่เป็นที่ไม่เป็นทางไอ้สัตว์กูโคตรเกลียดเลยแล้วก็ตายกองขี้นี่แหละไอ้เหี้ยแล้วก็ช็อกตายเหี้ยเออโอ้ยคุณฆ่ามันไม่ได้ แต่ผมฆ่าได้
โอเครีบฆ่ามันเถอะก่อนที่มันจะระเบิดแล้วกูเป็นขี้ฉันหวังว่านายจะทำได้นะซาโตชิ
ลากันเพียงเท่านี้นะปิกาจู ฉันน่ะอยากจะไปกับนายให้ไกลกว่านี้ ไม่อยากให้นายไปเลย ปิกาจู ลาก่อนนะ ฉันจะคิดถึงนาย ฝันดี อ้าวเชี่ยทำไมมึงไม่ตายวะ
ตาย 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 ตายหาไปสิว่าปิกาจูไอ้เหี้ยเปิงลูกไอ้สัตว์
กูจะตายแล้ว
ฉันหวังว่านายจะได้ขึ้นสวรรค์นะ
สวรรค์บ้านพองลากลงนรกแม่งเลย
อ้าวลงนรกซะงั้น
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกซาโตชิ เอาละเดี๋ยวก็มีปิกาจูให้นายจับใหม่นั่นแหละ
ฮะ ปิกาจูตัวใหม่งั้นเหรอแล้วมันอยู่ไหนวะ ปิกาจูเยี่ยมมาให้ฉันจับซะปิกาจู